สวัสดีค่ะมื้อนี้มาอีกเลยเด้อจ้าสาวตุ้ยเข้าป่าเมื่อเช้านี้ฝนตกจ้ะฝนฝนตกก็เลยเข้าไป ได้ดอก ดอกหลายดอกอยู่เด้อค่ะอืมอืมเฮ็ดนี่ก็ว่าอืมเฮ็ดเห็ดนี่พี่น้องเมื่อเช้านี้เข้าไป ตอนฝนตกตกอืมโอ้แหนวมันหางมาพี่น้องมีแต่ดอกงามๆมีแต่โอ้ยช่วยโอ้ยช่วยพี่น้องเห็ดโพนก็กำลังออกพี่น้อง